สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jarucha SOMYATORN วันนี้จะมานำเสนอ ผู้นำกับการสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดนวัตกรรมในชุมชนเกษตรค่ะนำเสนอในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ เราจะมารู้จักกับความสำคัญของผู้นำต่อการเกิดนวัตกรรมนะคะ ผู้นำในชุมชนเกษตรไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำที่เป็นทางการ แต่สามารถเป็นเกษตรกรในพื้นที่ต้นแบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ ได้ค่ะ บทบาทของการเป็นผู้นำคือ เปลี่ยนแปลงปัญหาจริงให้กลายเป็นโอกาสได้ค่ะ เมื่อผู้นำลงมือทำจริง จะเกิดผลสำเร็จกลายเป็นตัวอย่างที่สามารถพิสูจน์ได้ทำให้ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นว่า นวัตกรรมสามารถใช้งานได้จริง โดยที่มาและปัญหาของตัวอย่างนะคะ คือเกษตรกรจำนวนมากในพื้นที่ห่างไกล ขาดแคลนไฟฟ้าและระบบชลประทาน พืชแต่ละชนิดเช่น เห็ด มะม่วง โกโก้ ต้องการปริมาณน้ำและความชื้นที่ต่างกันค่ะ การให้น้ำแบบดั้งเดิม จะสิ้นเปลืองแรงงานน้ำและเวลาแถมไม่สอดคล้องกับความต้องการจริงของพืช จึงเกิดแนวคิดพัฒนาระบบให้น้ำที่อัจฉริยะ ใช้งานง่ายและเหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ ผู้พัฒนาและผู้นำการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ คือพี่โจ้ค่ะ พี่โจ้คือเกษตรกรในตำบลแม่หอพระจังหวัดเชียงใหม่ โดยเริ่มจากการแก้ไขปัญหาในสวนมะม่วงและก็ฟาร์มเห็ดของตัวเองค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จากความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ขยายผลสู่ 5 ชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แนวคิดและหลักการทำงานของระบบไฮบริดนะคะ มีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ คือ 1. เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น จะสามารถตรวจวัดสภาพดินและอากาศแบบเรียลไทม์ได้ 2. ระบบควบคุมผ่านมือถือ เมื่อค่าความชื้นต่ำกว่าที่ตั้งไว้ เกษตรกรจะสามารถได้รับการแจ้งเตือนและสั่งเปิดปิดสปริงเกอร์ผ่านมือถือได้ทันที 3. ระบบการให้น้ำ สามารถกระจายน้ำและความชื้นให้เหมาะสมกับพืชในพื้นที่ที่สามารถปลูกได้ค่ะ 4. พลังงานแสงอาทิตย์บวกกับแบตเตอรี่ จะทำให้ระบบทำงานได้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีของระบบให้น้ำแบบไฮบริดกันนะคะ 1. เซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพแวดล้อม เราจะใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน วัดความชื้นสัมผัส และอุณหภูมิ ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งไปยังระบบการควบคุมเกษตรกรจะสามารถตั้งค่าความชื้นขั้นต่ำที่เหมาะสมกับพืช และเห็ดต้องการความชื้นสูงกว่ามะม่วงในพื้นที่ได้นะคะ 2. ระบบควบคุมอัจฉริยะ เมื่อค่าความชื้นต่ำกว่าค่าที่กำหนด ระบบจะส่งสัญญาณแจ้งเตือน โดยมี 2 โหมดการทำงานคือ โหมดอัตโนมัติ ระบบจะเปิดปิดน้ำเองตามค่าที่เซ็นเซอร์ตรวจวัด 2. โหมดควบคุมด้วยตนเอง เกษตรกรสามารถสั่งเปิดปิดผ่านมือถือแบบเรียลไทม์ได้ 3. การเชื่อมต่อผ่านมือถือ โดยข้อมูลจากเซ็นเซอร์จะถูกส่งไปยังสมาร์ทโฟนหรือระบบอุปกรณ์ควบคุม เกษตรกรจะสามารถดูสถานะและก็สั่งงานระบบได้จากทุกที่ เป็นการผสมผสานระหว่าง IoT เข้ากับการเกษตรได้ 4. ระบบให้น้ำจะใช้สปริงเกอร์หรือหัวพ่นหมอก กระจายน้ำและความชื้น เลือกหัวพ่นที่เหมาะสมกับพืช เช่น เห็ดจะต้องการละอองฝอยละเอียด ส่วนมะม่วงจะใช้สปริงเกอร์แรงดันสูง 5. พลังงานแสงอาทิตย์ เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ แปลงพลังงานและแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้า เก็บพลังงานในแบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถใช้ในตอนกลางคืนหรือวันที่ไม่มีแดดส่องผ่านถึงพืชได้ ทำให้ระบบทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงค่ะ โดยความพิเศษของระบบไฮบริด ไฮบริดคือการผสมผสาน ระบบอัตโนมัติบวกกับการควบคุมเองผ่านระบบมือถือ ใช้พลังงานหมุนเวียนโซลาร์เซลล์กับพลังงานไฟฟ้า ถ้ามีนะคะ เกษตรกรไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาไฟฟ้า และก็แรงงานคนอย่างเดียว แต่ว่าจะได้รับข้อมูลจริงจากการเซ็นเซอร์ การวางแผนการใช้น้ำได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สามารถลดการใช้น้ำที่เกินความจำเป็น และลดต้นทุนในการทำการเกษตรด้วยค่ะ ผลลัพธ์และประโยชน์ที่ได้รับในการพัฒนาในครั้งนี้นะคะ คือ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้น้ำได้ค่ะ เราจะรู้ว่าพืชต้องการน้ำในปริมาณเท่าไหร่ และช่วงเวลาเท่าใด สามารถลดแรงงานและก็เวลาได้ คือควบคุมระบบจากมือถือ ไม่ต้องรดน้ำเอง ต้นทุนจะยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเซ็นเซอร์มีอายุการใช้งาน 1-2 ปี หากหมดอายุ เกษตรกรยังคงใช้ระบบให้น้ำอัตโนมัติได้ การยอมรับในชุมชนสูงขึ้นที่ประมาณ 90% ของเกษตรกรที่นำไปใช้ จะยังคงใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ สามารถสร้างบทบาทใหม่ให้กับพี่โจ้ที่จะกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับเกษตรกรรายอื่นๆในพื้นที่ได้ ความหมายในเชิงชุมชน คือไม่ใช่เพียงการใช้เทคโนโลยีการเกษตร แต่ว่านี่จะเป็นตัวอย่างของการริเริ่มโดยมีผู้นำของท้องถิ่น การเรียนรู้ร่วมกันกับคนภายในชุมชน การเชื่อมโยงกับหน่วยงานวิจัยและก็นโยบายที่มากขึ้น จะเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ เศรษฐกิจฐานรากและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรเปิดใจรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆในพื้นที่ได้ค่ะ ดังนั้น นวัตกรรมระบบการให้น้ำแบบไฮบริดสำหรับการเกษตร คือระบบอัจฉริยะที่รวมเซ็นเซอร์ พลังงานโซลาร์เซลล์ และการควบคุมผ่านมือถือเข้าด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการน้ำในพื้นที่เกษตรห่างไกล โดยมีพี่โจ้ เกษตรกรต้นแบบจากเชียงใหม่ เป็นผู้ริเริ่มพัฒนา และขยายผลสู่ชุมชนจนกลายเป็นโมเดลที่ยั่งยืนในอนาคตค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ